ที่สิบเก้ากุมภา ที่ผ่านมานะครับท่านได้มารายงานตัวและ อัยการก็ได้ปล่อยชั่วคราวไปนะครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ววันนี้ก็รับมอบอำนาจมารับทราบนัด นะครับเมื่อเช้าก็ยื่นไปเมื่อประมาณแปดโมงเศษๆนะครับ นัดครั้งต่อไปก็คงคงจะทราบกันแล้วไหมครับว่าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกานะครับอันนี้คือนัดครั้งต่อไปเพื่อที่จะฟังคำสั่งครั้งหน้าถ้ามีการสั่งฟ้องนะครับก็ง่ายๆเลยครับเราก็มาตามนัดแล้วก็ไป ปรากฏตัวที่ศาลและศาลก็จะรับตัวไว้นั่นก็คือรับฟ้องไว้เราก็มีหน้าที่ขอปล่อยปล่อยชั่วคราวหรือประกันตัว นะครับตามอัตราที่ศาลได้กำหนดไว้แต่ถ้าอสส หรือรองอสสที่ได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับมีคำสั่งไม่ฟ้อง ก็ถือว่าคดีนั้นเสร็จสิ้นไปนะครับเป็นไปตามระเบียบของอัยการอยู่แล้วเออความมั่นใจคงบอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรือมันบอกเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับแต่เรา เราขอ เราขอต่อสู้ตามสิทธิ์ที่เรามีอยู่ในเรื่องของพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริงประกอบเหตุผลนะครับแล้วที่สำคัญก็คือข้อกฎหมายนั่นแหละครับข้อกฎหมายก็มีสองเรื่องมาจากสองข้อกล่าวหา ก็คือพรบคอมกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราก็ต้องต่อสู้ในข้อกฎหมายว่ามันเข้าองค์ประกอบหรือไม่เพราะการจะพิจารณาว่าการกระทำใดเข้าองค์ประกอบหรือไม่เนี่ยต้องมีข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างครบถ้วน ถ้าข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนเราในฐานะผู้ต้องหาเราก็เสนอไปทางอสสแล้ว ถ้าท่านเห็นว่ามีสาระถ้าท่านเห็นว่ามี มีประโยชน์หรือทำให้การสอบสวนนั้นครบถ้วนและถูกต้องเป็นธรรมท่านก็ให้สอบเพิ่มเติมก็อย่างที่เห็นนะฮะท่านสั่งให้สอบเพิ่มเติมครับผม ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ผมก็พูดได้เท่านี้นะครับเพราะว่ารายละเอียดของคดีเนี่ย ลงรายละเอียดไม่ได้จริงๆครับ
ได้มีการพูดคุยกับคุณทักษิณไหมครับว่าตอนนี้แก มีสภาพจิตใจหรือมีความเห็นเกี่ยวกับ ในเรื่องนี้ยังไงบ้างนะฮะมีความมั่นใจหรือยังคงปฏิเสธเหมือนเดิม
ในเรื่องของคดีนะครับท่านก็มั่นใจอยู่แล้วว่าท่านไม่ได้มีเจตนา ที่ตามที่ถูกกล่าวหา ส่วนเรื่องของ การใช้ชีวิตประจำวันของท่านก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นเรื่องปกติของปุถุชนท่านก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็เป็นผู้สูงอายุและท่านก็ได้รับบาดเจ็บ ได้รับการรักษานะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องดูแลตัวเองก็ไม่มีอะไรครับ ท่านสื่อมวลชนถามว่าการขอความเป็นธรรมเนี่ยมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือไม่นะครับผมขอตอบว่าณเวลานี้นะครับ แม้จะยังมีสิทธิ์ในการยื่นขอความเป็นธรรมได้อยู่ก็ก็ดีนะครับ แต่การขอเป็นธรรมเนี่ยจะต้องมีเนื้อหาสาระแล้วก็มีประเด็นที่ท่านจะสอบจะให้สอบเพิ่ม ดังนั้นเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรายื่นขอความเป็นธรรมไปเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะครับเรายื่นไปค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์และมีทุกประเด็นที่เราตั้งข้อสังเกตและตั้งประเด็นไว้ รวมถึง มีส่วนไหนที่บ้างที่การสอบสวนของฝ่ายรัฐ หรือพนักงานสอบสวนในขณะนั้นเนี่ยเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ทำเราก็ชี้ไปแล้วครับก็ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ